สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อมาอีกแล้วส้มตำอีกแล้วจ้า
วันนี้เราจะมากินส้มตำแต่มีไก่ย่างห้าดาว
มือมือ มือวันเสาร์ มื้อนี้วันเสาร์วันหยุด เจ๊เก้วก็จะจับกล้องสายไปใส่มาจักหน่อยอะพี่น้อง ให้เห็นอันนี้นะ อันนี้ส้มตำ ส้มตำกับข้าวปุ้นขนมจีนนะจ๊ะ เนี่ย
อืม อืม
สวัสดียังทักทายยัง
อืมนิดนึง
สวัสดีค่ะ
แม่ดูดิ อร่อย
เห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะค่อยจะถ่ายดิ หนึ่งสอง อืม เราก็จะถ่ายไก่นี่อีกหน่อย หนึ่งสองสาม มากินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศครึ้มฝนหยุดโรงเรียนปิดวันมื้อวันเสาร์ ก็จะลงคลิปมื้ออื่นนั่นแหละมาถ่ายถ่ายมื้อนี้ลงมื้ออื่น คลิปยาวคลิปสั้นเอาไม่แน่เอาแล้วแต่
อืม
เอาแล้วแต่อัน อยากจะลงตอนไหนจ้ะ เอาแน่เอานอนบ่ได้ โอ้ยมันเที่ยงวัน มันเลยห้าโมงมาแล้ว อาจจะลงมือมื้ออื่นเช้าวันอาทิตย์จ้ะ มื้อนี้วันเสาร์อาจจะลงมื้ออื่นเช้ามื้อวันอาทิตย์ เช้า จักโมงจับยามสามตาก่อน <laughs> จับยามสามตาก่อน ทำนะเอาเลยน้ำจิ้มมาจิ้มเลยนะวางลง เออนั่นแหละ
ใส่รวมกันไหม
ใส่รวมกันก็ได้แกะเอาให้หมดเลย อะไรมันไม้อะไรนะวางอยู่เนี่ย ฮะ
ในไม้
ไม้ด้วยอะไร
เกอร์สติกเกอร์ติดอยู่ตรงนั้น
เนื้อ นึกว่าไม้ นี่เด้อพี่น้องเริ่มก็จับมือก็ยิ่งออกยิ่งแงกนะซูมใกล้ๆเลยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนะสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อมากินส้มตำกันเด้อจ้า ส้มตำยั่วๆจ้าเนี่ย ก็ตัดผสมกันไปเลย
ใช่ไง
ตัดตัดให้มันเชื่อมกันน่ะ
นี่ อืม
ส้มตำมื้อเที่ยงจ้ะ เนี่ยอันนี้ข้าวปุ้น อันนี้ข้าวปุ้นแล้วข้าวปุ้นแล้วก็อันนี้ ขนมเส้น ขนมเส้นแล้วก็อันนี้เป็นเป็นไก่ ไก่อย่างไม่รู้ไก่แบบจากจากหน้าเซเว่นนะจ๊ะ อ้าว กินภาพสโลเลยอันนี้น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่
จิ้มแบบน้ำนัวมาก อืม
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันเสาร์จ้ะ คันสิลงคลิปก็ลงมื้ออื่นนั่นแหละวันอาทิตย์ กินส้มตำก็ตะเกียบมันจะแซ่บบ่
แซ่บ
บ่กินมือเว้ย นะโซยโซยขนมเส้นคำใหญ่ๆ
หมดแล้วอันอร่อยไอเดียกินหมดแล้ว
หนัง เอ้ย ห้องนี่หยังวะ
ไอเดียมันกินข้าวหมดแล้ว
อาหารหลักก็คือนมข้าวปุ้นแหละพี่น้อง เอา
อืม
เอานี่นะงมอะไรเนี่ยไม่กินสักทีเอา รอกล้องหน่อยที กินไม่รอกล้องเลยเนาะคนนี้เนาะ จับยายแก้วจับกล้องไม่ทันพี่น้องเงือบขึ้นเงือบลงกลัวคนคนดูเวียนหัว เอาขนมจีนคำใหญ่ๆ ว่าเป็นอย่างพี่น้องเป็นอย่างกระป่วนกระปั่นท้องแท้
เอาไก่หาย
กระอักกระอ่วน
ใช้มือ
กระอักกระอ่วนพี่น้องโอ้ยบ่ได้กินจักเทียแหละพี่น้องเอ้ย เออใส่มือดีกว่า งั้นมันจะไม่แซ่บจ้ะคนดูเอองั้นที่ไว้เฮ้ยโอ้ยนั่นแหละช็อตเด็ดๆแน่
อืม
อืม
เยี่ยม
อิ่มเรื่อยๆเดีย เออลุกขึ้นลุกลง แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงวันคือกินข้าวปุ้นกับขนมเส้น
อร่อย
อืมปลาทูกับไข่ต้มยายแก้ว ปลาทูกับไข่ต้มยายแก้วเนี่ย
ทุกคนทุกคนนี่เผ็ด
อืม
มีแค่นี้เผ็ดอะ
อืม คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแก้วตาพากิน Channel เด้อเด้อจากพี่น้อง ที่จะทำคลิปต่อๆไปผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญก้าวหน้าด้วยอาชีพการงานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้าพี่น้อง
คำสุดท้าย
เอาคำใหญ่ๆจุกๆเลยพี่น้องพูดอ่ะเอ้ยเนาะ
อืม
คำใหญ่ๆจุกๆเลย จบด้วย ขนมเสร็จ